ท่านก็คงอยากให้เราเป็นคนวิริยะอุตสาหะ แล้วก็อยากให้รู้จริงแล้วก็ทำจริง ท่านรู้ No need to say, just action. แค่นั้นเลย ท่านก็คงอยากให้เราเป็นคนวิริยะอุตสาหะ แล้วก็อยากให้รู้จริงแล้วก็ทำจริง ท่านรู้ No need to say, just action. แค่นั้นเลย